เทรนด์ฮิตนะหน้าทองเต็มหน้าคนต่อคิวแน่นเจ้าอาวาสเปิดใจโดนสั่งเบรกแล้วกลายเป็นกระแสโซเชียลฮือฮาหลังมีคนไปลงนะหน้าทองเหลืองอร่ามเต็มหน้าเสริมดวงชะตาชีวิตแต่ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นในเรื่องของความเหมาะสมบางคนตั้งคำถามกลับวัดทำแบบนี้ได้หรือซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคมข่าวสดออนไลน์ลงพื้นที่วัดสาลารีจังหวัดนนทบุรีไปพูดคุยกับพระครูสมุทรนพดลเจ้าอาวาสวัดสาลารีเพื่อสอบถามถึงที่มาของการลงนะหน้าทองเต็มหน้าและกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นพระครูสมุทรนพดลเจ้าอาวาสวัดสาลารีเปิดเผยว่าตอนแรกอาตมาเจิมหน้าผากเขียนยันลงฝ่ามือให้ลูกศิษย์ต่อมากลางปีที่แล้วลูกศิษย์มาขอให้อาตมาลงนะหน้าทองให้ทั้งหน้าเพราะมีความเชื่อว่าเสริมบารมีให้กับชีวิตส่วนอาตมามองว่าการทำแบบนี้เหมือนพระที่ทาขมิ้นก่อนบวชพอล้างออกหน้าใสขึ้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการลงนะหน้าทองเต็มหน้าจนกลายเป็นกระแสมีลูกศิษย์ทำงานสินเชื่อมาขอให้ลงนะหน้าทองเต็มหน้าเป็นความเชื่อเสริมดวงเรื่องงานหลังจากนั้น2 ชั่วโมงต่อมาลูกศิษย์ก็สามารถเจรจางานได้สำเร็จสำหรับอาตมามองว่าการลงนะหน้าทองทั้งหน้าไม่แตกต่างกับเจิมหน้าผากแต่ในความเชื่อของลูกศิษย์มองว่าแตกต่างกันส่วนใหญ่ที่ลูกศิษย์จะมาเสริมดวงเรื่องงานเรื่องเงินการลงนะเต็มหน้าใช้เวลานานจึงต้องจำกัดคิวรับได้วันละ2 คนถ้าเป็นวันธรรมดาลูกศิษย์ที่มาเจิมเฉพาะหน้าผากหรือเขียนยันลงฝ่ามือจะอยู่ที่ 150-160 คนต่อวันส่วนวันเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ 300 คนขึ้นไปอาตมาไม่คิดค่าครูอยู่ที่กำลังศรัทธาของลูกศิษย์ปัจจัยต่างๆที่ลูกศิษย์บริจาคเข้ามาก็นำไปสร้างห้องน้ำในวัดปรับภูมิทัศน์พัฒนาวัดต่อไปพระครูสมุทรนพดลบอกอีกว่าช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางสำนักพุทธเลขาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเข้ามาคุยข้อตกลงที่วัดขอให้หยุดลงนะหน้าทองเอาไว้ก่อนอาตมาก็ทำตามซึ่งอาตมาไม่ได้มีเจตนาสร้างความงมงายตอนนี้ก็หยุดลงนะหน้าทองไม่มีกำหนดต้องพูดคุยกันก่อนหลายๆฝ่ายซึ่งแนวทางที่วางไว้หลังจากนี้อาจจะให้ลูกศิษย์มาเรียนรู้ต่อขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ